สาบมัน สาบมันแน่
เงินร้อยหนึ่งกูไม่ได้เสียดายดอกแต่คนอื่นเขาเสียร้อยหนึ่งนี่
มี
มึงว่ามันเป็นเงินซ้ำไหน
แมนเอ่ยแมน
แมน
แมน
กูไม่ได้เครียดให้หมอลำ
ใช่ เขียนให้
แมน
ทุกที่ทุกทาง
ซุ่มนี่ ใช่
มันมีผู้คุมบ้านเมือง
อืม นี่จริงไหม
ที่บอกว่าได้หรือไม่ได้
ใช่
แมนเอ่ยแมน
อืม
แมนเอ่ยแมน
กูถามหน่อยมันมาคุมงานเนี้ยมันได้สามพัน
เออ
กับการที่มันคุมถึงหกโมงเช้าแต่มีคนตีกันมันเลิกนะตอนนี้
มันเลิก อืม อืม
อันไหนมันจะสบายกว่า
ใช่
กูถามหน่อย
ใช่เอาอีกเอื่อย
กูถามหน่อย
เอื่อยนั่งง่าม
กูถามหน่อยกูบอกแค่นี้ละ กูเป็นคนเสียเงิน คนเกือบพัน
แมน
เสียเงินกูไม่ได้เครียดกับหมอลำเลย
เฮ้ยอย่าว่าพันอย่าว่าพันหลายก็พัน
หมอลำ เฮ็ดตามคำสั่งของพวกขี่ขาพวกนี้
แมน อืม ถูกต้องเอื่อย
ไปจับกูที่บ้านถ้าอยากจะจับกูกูบอกแค่นี้แหละ
นุย
บ้านกูใหญ่นะโรงพยาบาลอุบลรักอำเภอเมือง
เราไปทุก ไม่ เราเราไม่จับจ้ะ
กูบอกแค่นี้ล่ะ
เราไปทุกงานไม่ต้องไปจับเราจ้ะเราเราไป
ถ้ากูเลือกเกิดได้กูไม่ขอเกิดเป็นคนไทยในยุคนี้
ใช่
แมนเลยแมน
นี่
เตะมันเลย
เอื่อยเรา พรุ่งนี้เราก็ไปอีกเนาะศรีสะเกษไปไหมเอื่อย
แล้วไปอีกน่ะ
เราจะไป
กูถามหน่อย
เขาจะให้เราเข้าไหมเนี่ยเราตำ
อุบล
ไม่เขาบอกว่า
ปลานะเนี่ย
อุบล
ฟรีสี่งาน
อุบลไม่ตีงานไม่ตีกันใช่
ไม่เคยตีกันบ้านนี้มันรู้แล้วมันเฮี้ย
บัตรทูใช่ไหม อืม
ก็รู้อยู่
ลักของกันที่หนึ่ง
บ้านนี้มันเฮี้ยตะการนะมันเฮี้ยอยู่แล้ว
เออ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงชอบมากเลยนะ
อืม
ไปเล่นที่บันกุลาดไม่มีกรณีนี้
ใช่ไหม
เล่นจนถึงเช้า
กุดลาดแบบแจ้งแบบเต้ยแบบเลิศเลิศ
แม่นเลยแม่น แม่นเลยแม่น
เล่นจนถึงเช้า
กุดลาดแบบเลิศเลิศค่ะ
กู
วัน
แม่นเลย
บอกเลยว่า
นั้นน่ะ
แม่น
เล่นจนถึงเช้า แต่ก็คือไม่ได้กดหมอลำ
ใช่
เขาก็ได้รับคำสั่งมาจากพวก
แม่นเลยแม่น โอ้ย
ใช
เหี้ยนี้ที่ขี้เกียจรักษาความปลอดภัย
่
security เหี้ยมาก
อืม
กูบอกเลยว่า กูทิ้งไลน์กะจะอัดคลิปกู บอเดอร์
ใช่ไหม
แต่เฮียอัดนะครับด้วย
กูก็เรียนกฎหมายมาคือกัน
ค่ะ วันนั้นอยู่อะไรนะวัดผาน้ำมิหก กระแจ้งค่ะกับว่าเห็นตีกันทักเทือใช่ไหมพี่ใช่ไหมพี่อยู่หน้าเวทีตลอดเลยนี่เห็นอยู่อืม
เออก็ไม่เห็นมีอะไรเลย บ่แมนมันสูงกว่าใจบอก
คน